จอห์น เรียล คาซิเมโร่ ฟันธง กุยเลอโม่ ริกองเดอจะโดนผมต่อยชักภายใน 3 ยก สำหรับจอห์น เรียล คาซิเมโร่นั้นเป็นแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBO ที่มีกำหนดการป้องกันแชมป์กับกุยเลอโม่ ริกองเดอแชมป์โลกของ WBA ในรายการ Showtime Boxing Championship ในเช้าวันอาทิตย์นี้ โดยในงานแถลงข่าวที่ผ่านมาคาซิเมโร่ก็ได้โชว์สเต็ปห้าวถึงขั้นทำนายผลล่วงหน้าเลยว่าเขาจะสามารถเอาชนะน็อกริกองเดอได้ภายใน 3 ยกอย่างแน่นอน โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าริกองเดอเป็นนักมวยที่เก่งก็จริง แต่งานนี้เขาหยุดผมไม่ได้หรอก เพราะว่าผมมีคิวต้องไปเปิดศึก big fight กับโนนิโตโดแนหรือนาโอยะอิโนอุเอะอีกทีในอนาคตกระนั้นผมก็ต้องขอชื่นชมริกองเดอแหละ ที่กล้าขึ้นชกกับผมแบบไม่ลีลาอะไรทั้งนั้น ต่างจากไอ้สองคนนั่นที่ขี้ขลาดตาขาวเหลือเกิน เพราะฉะนั้นผมจะขอตอบแทนริกองเดอด้วยการปลดระวางเขาในวันอาทิตย์นี้ซะเลย ต่อจากนี้เขาจะไม่ต้องลำบากหาชกมวยกับใครอีกต่อไปแล้ว บอกได้เลยว่าผมเตรียมแผนเด็ดสำหรับริกองเดอไว้แล้ว แต่ผมไม่บอกพวกคุณหรอกว่ามันคือแผนอะไร เพราะถ้าบอกเดี๋ยวพวกคุณก็จะไม่เซอร์ไพรส์ไง เอาเป็นว่ารอดูกันในวันอาทิตย์ดีกว่า ระหว่างนี้ผมจะพยายามไม่พูดอะไรมากนัก เดี๋ยวเผลอหลุดปากออกมาแล้วยุ่งเลย 6 ไฟที่ผ่านมา ผมสามารถเอาชนะน็อกคู่ชกของผมได้ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งริกองเดอนี่แหละจะเป็นรายที่ 7 ของผม จากนั้นรายต่อๆไปก็คือโดแนและอิโนอุเอะยังไงล่ะ ถามว่าทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนั้น ก็เพราะว่าผมซ้อมมาดีไง เอาจริงๆผมก็นับถือริกองเดอแหละ เขามีดีกรีไปแข่งโอลิมปิกมาตั้ง2 ครั้ง แต่ยังไงผมก็ต้องน็อกเขาละไม่งั้นทั้งโลกคงไม่รับรู้หรอกว่าผมเก่งกาจขนาดไหนจำคำผมไว้เลยนะริกองเดอยืนระยะกับผมให้ได้ ไม่เกิน 3 ยกหรอก ขอเพียงอย่างเดียวอย่าหนี คาซิเมโร่กล่าวนั่นเอง